สวัสดีค่ะ ทุกประเด็นกับ NBT ค่ะ เนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ ปัญหาเรื่องก่อการร้ายหรือว่าอาชญากรรมอาจจะมีเพิ่มขึ้นนะคะ โดยภารกิจของหน่วยกองบัญชาการตำรวจสันติบาลสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ มีภารกิจในการรักษาความปลอดภัยให้กับบุคคลสำคัญ รวมถึงสถานที่สำคัญด้วยนะคะ โดยจะมีการฝึกฝนกำลังพลค่ะ ให้เพิ่มการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ชุดปฏิบัติการพิเศษเสือดำรุ่นที่สอง มีตำรวจ สามสิบเจ็ด นาย ได้รับการฝึกอบรมเป็นเวลา สิบสี่ สัปดาห์อย่างเข้มข้น โดยเน้นทักษะยุทธวิธีการเรียนรู้เรื่องของอาวุธ การใช้อาวุธปืนต่างๆ การฝึกตรวจค้นหาวัตถุระเบิดเป็นต้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ในภารกิจถวายความปลอดภัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ตลอดจนการรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญ และสถานที่สำคัญ วันนี้ค่ะเราจะพาไปดูชุดปฏิบัติการพิเศษเสือดำรุ่นที่สองนะคะ ซึ่งพวกเขาได้ฝึกอย่างเข้มข้นมาเป็นระยะเวลา สาม เดือนค่ะ ซึ่งในส่วนนี้เองเขาก็พร้อมที่จะทำงานอย่างเต็มที่ค่ะ การสาธิตรูปแบบการอารักขาและรักษาความปลอดภัยของผู้นำและบุคคลสำคัญ ในระดับรุนแรงที่มีการก่ออาชญากรรม โดยชุดปฏิบัติการพิเศษเสือดำกองบัญชาการตำรวจสันติบาล ซึ่งมีหน้าที่ป้องกันและนำบุคคลสำคัญหลบหนีออกนอกพื้นที่อันตรายให้ได้เร็วที่สุด โดยบุคคลสำคัญต้องปลอดภัย ปฏิบัติการทั้งหมดใช้เวลาไม่เกิน สิบ นาที สามารถเคลียร์พื้นที่ได้ เหตุการณ์เป็นปกติต้องใช้ความชำนาญเป็นพิเศษ จึงต้องมีการฝึกฝนกำลังพลให้พร้อมต่อการปฏิบัติหน้าที่
เนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับทั้งงานการก่อการร้ายก็ดี หรืออาชญากรรมต่างๆ ก็ดีมันมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราฝึกข้าราชการตำรวจเรานะครับ ซึ่งมีหน้าที่หลักอยู่แล้วในการดูแลความสงบเรียบร้อยให้มีขีดความสามารถนะครับพูดง่ายดูแลความสงบเรียบร้อยตั้งแต่ระดับเบาๆจนถึงกระทั่งมีเหตุวิกฤตรุนแรงเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมากที่ที่เราจะต้องคือทุกหน่วยครับจะต้องมีการพัฒนาฝึกฝนเรื่องพวกนี้
โครงการฝึกอบรมชุดปฏิบัติการพิเศษเสือดำ เน้นการฝึกทักษะยุทธวิธีระดับสากลรวม สิบสี่ สัปดาห์ มีการฝึกอย่างเข้มข้นที่ค่ายนเรศวรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน หก สัปดาห์ และศูนย์พัฒนาด้านการข่าวกองบัญชาการตำรวจสันติบาลอีก แปด สัปดาห์ โดยเน้นยุทธวิธี อาทิ การฝึกใช้อาวุธปืน การตรวจค้นทางวัตถุระเบิด การรบระยะประชิด การโรยตัวด้วยเชือกการขับขี่จักรยานยนต์แบบปลอดภัย และการปฏิบัติการร่วมทางน้ำและทางอากาศ และต้องผ่านการทดสอบสมรรถภาพด้านร่างกายและจิตใจ สำหรับรุ่นที่สองมีผู้ผ่านการฝึกทั้งหมด สามสิบเจ็ด นาย
ช่วงที่อยู่ค่ายนเรศวรจะจะฝึกเน้นทางด้านร่างกายแล้วก็ยุทธวิธีจะก็โหดบ้างครับแต่พอแต่มาฝึกที่นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการ ใส่รายละเอียดลงไป ในในงานของการอารักขาบุคคลสำคัญครับ
อา รู้สึกยังไงบ้างที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมซ้อมในการฝึกในครั้งนี้อะค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจนะครับเพราะว่าทำให้ ช่วงแรกๆก็เกือบไม่ไหวครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ร่างกายอยู่ตัวแล้วรู้สึกภูมิใจที่ผ่านผ่านหลักสูตรนี้ได้ครับ
กองบัญชาการตำรวจสันติบาลเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับงานด้านการข่าว ความมั่นคง และการถวายความปลอดภัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ตลอดจนการรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญ และสถานที่สำคัญ ซึ่งต้องใช้บุคลากรที่มีความสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพการฝึกชุดปฏิบัติการพิเศษเสือดำรุ่นที่สองได้จบหลักสูตรแล้ว ตำรวจทั้ง สามสิบเจ็ด นายจะต้องลงสนามปฏิบัติงานจริง ซึ่งพวกเขาทั้งหมดก็มีความมั่นใจ และสามารถปฏิบัติงานได้อย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อชาติ ศาสตร์ พระมหากษัตริย์ และความสุขของประชาชน ชุดปฏิบัติการพิเศษเสือดำรุ่นที่สองค่ะ พวกเขาแล้วเสร็จในการฝึกอบรมแล้วนะคะ พวกเขาก็ยังมั่นใจอีกค่ะ ว่าถ้าลงสนามจริง พวกเขาจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกประเด็นกับ NBT วันนี้ สวัสดีค่ะ